สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว แม่ลำเภามาแล้วพี่น้องครับ FC อีพ่ออีแม่เอื้อยอ้ายน้องนุ่ง ที่คิดฮอดคิดถึงสู่คู่สู่คนนะครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้แม่ลำเภาเป็นแปลกๆ พี่น้องนะครับ ถืกฝนว่าแม่ลำเภานี่เหรอ โอ้ย ถืกฝนหน้าหาวานนี่ เอาหน้าขาวปุยลุยอยู่ บ่ได้เฮ็ดเวียกมานี่หลายมื้อแล้ว
หลายมื้อแล้วเด้พี่น้อง ตั้งแต่นอนติดฝนอยู่นี่
ฮะ
แต่นอนติดฝนอยู่นี่หลายมื้อแล้ว
สองสามมื้อแล้ว
อ้อยก็ลงเอาบ่ได้ ตัดไว้ก็ลงไปเอาบ่ได้ เต็มไฮ่ ซุมอันยืนเทะเลออยู่ก็หลาย ซุมนอนเอดเลดอยู่ก็หลาย
โอ้ย
จมน้ำอยู่ก็หลาย บาดนี้
ตั้งแต่ว่าสิออกหน่อกับหั่นล่ะ
ป๊าด เฮ็ดจั่งใดบัดนี้พี่น้อง อีลงเอาได้
จ่งไว้ซุมมันออกหน่อ เอามาเฮ็ดแนวพอดีเลย <laughs> แช่น้ำไว้ เอาแช่น้ำไว้นะครับ
โอ้ แต่ว่ามาเฮ็ดอันบาปเฮ็ดเวร ตกมื้อเดียวก็บ่ปากหยาม ตกสามมื้อแล้วแหม
โอ้ย บ่เป็นสามเด้ แต่มา
สามมื้อ สี่มื้อแล้วเนาะ
สี่ห้ามื้อแล้ว
แต่มื้อคืนก็ยังลิ้นแทะแทะอยู่
นะครับ ไปหยังก็บ่ได้ ก็เลยมีข่าวดีจะมาบอกเว้าสู่พี่น้องอีพ่ออีแม่เฮาฟังนะครับ พ้อกันวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 มื้อนี้ 18 มื้ออื่น 19 20 21 วันที่ 21 อีกมื้อสองมื้อ
จ้ะ
นะครับ EP ที่ 6
จากใจหนึ่งรุ่งทิวาพี่น้อง
นะครับ มื้อนั้นสิมีหลายๆ คนมาเด้ มีไผแน่แม่ เว้าสู่พี่น้องเฮาฟัง
เอ้า แม่ก็จำชื่อลาวบ่ได้ จำได้สองคนขึ้นใจ
ผู้ใด
จำได้สองคนขึ้นใจ
มันสิจำโพดจำโพดแท้
คือลูกชายสิมา
ผู้ใด ครูเบสติ
ไม่ใช่
ครูแพนติ
ไม่ใช่
เนี่ย ผู้ใดอีก
น้องเข็มกมลชัย
โอ้ พี่น้อง เข็มกมลชัย
น้องเข็มกมลชัยสิมา EP สิฮอดนี่ล่ะพี่น้อง ของจากใจหนึ่งรุ่งทิวาวันที่ 21 เข็มกะสิมา เจซี่ลาวกะสิมา
โอ้ นะครับ มี คือมื้อนั้นสิมีศิลปินมา มี
จ้ะ เอ็ม อภัสรา
ครับ
แม่น
แล้วก็พ่อใหญ่หลอย จี้หลอยเฮา
หลอยกะสิมาตินี่
ฟังแต่ว่าหลอย หลอยไปยัง <laughs> หลอยมา
หลอยกะสิมาตินี่
แม่น หลอยมา
เอ้ย ฮู้จักแต่ว่าเข็มสิมา หลอยกะสิมาติเดี๋ยวนี้
หลอยกะสิหลอยมา
เอ้ย เฮ็ดได้ไหม ตั้งหลักจังได๋ถ่าหลอยเนาะ
เดี๋ยว อันนี้เอามาให้หยังนี่
เอาได้ยินว่าเจ้าของสิได้ไปน่ะ นำหมู่อยู่ที่แรก ที่แรกก็บ่ว่าเพิ่นสิบ่เอิ้นเนาะ
เออ ว่าหัวหน้า
ว่าเป็น ว่าหัวหน้าเพิ่นสิบ่เอิ้น เพิ่นนั่นสินี่ก็เลยเฉยอยู่บัดนี้ หัวหน้าได้ทักมาว่า มานำหมู่ตั๊ว ว่าซั่น บ่มาจั่งใด หมู่มาเบิดทุกคนอยู่ <laughs> ก็เลยเอานี่ออกมาขัด ขัด ขัด ขัดได้จัง
คือสิบอกสู่พี่น้องฟัง มื้อนั้นสิมีทีมงานของหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับ พี่น้อง แล้วก็ศิลปินรับเชิญก็จะมีเจซี่ พลลำ ท็อป ธนากร แล้วก็
เอ็ม
เอ็ม ภัสรา พระเอกเขม กมลชัย แล้วก็พ่อใหญ่หลอย วันแมนโชว์นะครับ มาพ้อกัน แล้วก็ทีมตลกก็สิมีอีพ่ออ้วนหลงเหลง ปะทะกับเจซี ส่วนต้นเทอร์โบนี่ก็คือสิมาคือกัน
มาคือเก่า
คุณต้นแล้วก็ใหญ่เป็นตาฮาก
ค่ะ
นะครับ ร่วมกับทีมงานของหนึ่งรุ่งทิวาได้หลายคู่ได้หลายคน พี่น้องเฮาอย่าลืมให้กำลังแรงใจนะครับ พี่น้อง คือมื้อเดียววันที่ 21 บัตรราคา 100 เอ้ย บัตรราคา 99
99 บาท บ่หลายเด้พี่น้องงวดนี้
99 เอามื้อเดียวแขนๆ
เอามื้อเดียวแขนๆ
เอา
พี่น้อง บุญมื้อเดียว ผู้ใดสิให้กำลังแรงใจ ก็คงสิบ่พลาด
<laughs> ความม่วนซื่น
บ่เสียความรู้สึกพี่น้อง บัตรราคาแค่ 99 บาท ผู้ใดที่ให้กำลังแรงใจนี่บ่พลาด บ่ผิดหวังเลยพี่น้อง
ทีมพระเอกนางเอกเฮาก็คือ จ้ะ พระเอกบอลภูวดลแน่ น้องข้าวฟ่างแน่นะครับ ทีมงานนางเอกพลอย เดิมๆของเฮานั่นล่ะ พลอยรุ่งทิวา นั่นก็น้องฟอร์ด
จ้ะ
หลายๆคู่หลายๆคนที่สิมาสร้างสีสันบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้ม่วนซื่นกันมื้อนั้น คือซ้ำว่าง่ายว่าซิมลางเบิ่งว่า สมมุติว่าเฮาได้ออกงานนี่ ทีมงานเฮาสิไปพร้อมส่ำใด จ้ะ แต่ว่าตอนนี้คือทีมงานน้องๆแดนเซอร์เพิ่นก็ซ้อมกันอยู่ ค่ะ ตามที่ผมขับรถอ้อยแก่ไกลไปไกลมา ผมก็ได้ยินเสียงตุ้มตำตุ้มตำอยู่นะครับ มื้อวานนี้ก็เลยคุยกันกับหัวหน้าอยู่ หัวหน้าได้ว่าเอิ้นคนแหน่เด้ออาจารย์ว่าซั่น เอาพี่น้องเฮาอย่าลืมเด้อนะครับ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังแรงใจ
มาแน่
บัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวง
ค่ะ
ต่อลมหายใจของศิลปินนะครับ ค่ะ พี่น้อง หลายๆครั้งที่ผ่านมาก็ได้รับความอนุเคราะห์จากอีพ่ออีแม่อ้ายน้องนุ่งเฮาเหมาบัตรกัน งวดนี้สิมีผู้เหมาอีกบ่นะครับ คันบ่ได้ไปตัดอ้อยเด้อนะครับ คันบ่ได้ไปตัดอ้อย คันฝนตกสิแม่นพ่อไปเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอยู่ดอก ผมก็สิไปคือกัน
ค่ะ
นะครับ เข้าไปเสิร์ฟๆเบิ่งนะครับ ให้กำลังใจทีมงานอาจารย์นักดนตรี แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ถามอยู่ว่ามีผู้ใดมาแน่นะครับ แต่ที่แน่ๆคือศิลปินรับเชิญของเราคือมากมายเหลือเกินนะครับ ตื่นเต้นนะครับพี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดนนะเด้ กับพ่อใหญ่หลอย
บ่ได้พ้อกันโดน พ้อกันแต่ทางยูทูบ
พ้อกันแต่ทางยูทูบ นี่ถามข่าว ถามข่าวกันนะครับ
ค่ะแต่ว่าผู้ใดเสียกำลังแรงใจกับแม่ลำเภาก็ยังคงคือเก่าเด้อ
คือเก่า พี่น้องเหมือนเดิม
มาลัย โอ้ ออนไลน์แม่ลำเภาเนี่ยพ่อบ่น่ารัก
ความฮักความแพง
10 ละ 20 แน่เด้อ โอ้ พี่น้องเด้อ อันนี้ขอเลยดิ
โดนแล้วเด้พี่น้องเฮาบ่ได้
โดนเลยเด้อ
บ่ได้ลำสู่พี่น้องเฮาฟัง
แม่นค่ะ
นะครับ เนื่องจากว่าก็เทิงหัวหน้าเราก็บ่ได้ไลฟ์สด แล้วก็บ่ได้เปิดวงคือหมู่ ที่แรกก็ว่าสิเปิดน่ะ เห็นเราเอารถไถมาไถตรวจตา ตรวจตา
โอ้ย ว่าสิเปิดแล้ว ก็บ่ได้เปิดคือเก่า
เออ เป็นหยัง
ยึกยักบ่ได้ก็บ่ได้เปิดคือเก่า ยึกยักบ่ได้ก็จักว่าอันใดมา อันใดมา จักว่าอันแนวบ่ดีแล่นเข้ามา เพิ่นก็ระงับ ยึกยักขึ้นบ่ได้ก็แนวบ่ดีก็แล่นมาคือเก่า โอ้ย
ก้าวไปทางหน้า ก้าวไปทางหน้าสอง ถอยหลังสาม เลยบ่ไปหามาหลัง
ตายตายตายพี่น้อง
ก็เลย ถือโอกาสนี้มอบความสุขให้พี่น้องเฮาผ่านทางการไลฟ์สดนะครับ วันที่ 21 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่าลืมให้กำลังแรงใจ บัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวง ต่อลมหายใจของศิลปิน
ค่ะ
จากใจหนึ่งรุ่งทิวา EP ที่ 6 นะครับหลังจาก
ค่ะ
EP ที่ 5 ห่างกันโดนเติบเลย
ห่างโดนอีหลีจนว่า
ห่างปานกูฟุตบอลมาแล้วไป
คืออันแนวอัน อันต่างคนต่างมีงานแม่นบ่ หัวหน้าก็อยากเฮ็ดอยู่ดอก ต่างคนก็ต่างมีงานก็ เพราะว่าเพิ่นหยุดจังซี่ก็แตกกันไป โซสิตุ้มกันได้เนาะ คือว่าหั่นล่ะ
สงสัยฝนตกสิมาถามข่าวกันได้กล้าได้มุ้งไปเนาะ <laughs> พี่น้องนะครับ ขอบคุณอีกผู้หนึ่ง อ้ายบรรจง ลาวว่าซื้อบัตรถ่าแล้วสองใบว่าซั่น ลาวว่า ขอบคุณ
เป็นสัญญาณมาแล้ว มีสัญญาณมาแล้ว
ลาวซื้อบัตรมาแล้วสองใบ ลาวว่าถ่าเบิ่งแม่ลำเภาอยู่ทางพุ้นล่ะว่าซั่น
ขอบคุณ
เขาไปถ่าแล้วว่าซั่น พี่น้องเฮาผู้ใดพาในเขาเฝ้าเขาเด้อนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับ เอาเฮ็ดหยังก่อนแม่นี่
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากๆ นะครับ
เอ้า
เฮ็ดหยังกิน
สิผัดกะเพราเบิ่งเด้อ
ครกกับสากกันละย่างอยู่สองเฒ่านะครับพี่น้อง มันครึ้มมันไปไสบ่ได้ ขี้ดินกะเหนียวพี่น้อง เฮ็ดหยังกะบ่ได้ โอ้ยนะครับ ก็ได้ โอ้ย พอดีเลยหัวหน้าลาวคือจอบหามื้อว่างให้แท้ซั่นดอก หรือแม่นโทรมาถามข่าวกับแม่ลำเภาหรอกว่าจะว่างบ่เอื้อย <laughs> ฝนตกคือบ่ได้ไปตัดอ้อยดอกติ ลาวก็ได้ว่าอันมาลำสู่พี่น้องเฮาฟังแหน่ว่าซั่น บ่ได้พ้อกันโดนแล้วนะครับ กับหัวหน้าก็ได้นะครับ พี่น้องเฮาอย่าลืมให้กำลังแรงใจเด้อนะครับ นะครับ เอาเฮ็ดกับข้าวแม่ นะครับ เราสิผัดกะเพราว่าซั่น
ผัดกะเพรา
ได้ไปใบกะเพรา
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ไปหาอยู่หากินสู่พี่น้องเฮาเบิ่งดอกพี่น้องนะครับ มันกะ คันว่าสิห่างหนูมันกะหลาละล่ะช่วงนี้นะครับ หลาแน่
เฮ็ดหยังก็บ่พอสิได้เฮ็ดน่ะพี่น้อง
แม่นนะครับ
อยากเฮ็ดอันนั้นอันนี้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่เด้ แต่ว่าเฮ็ดหยังก็บ่พอสิได้เฮ็ด
โอ้
มันอันคือว่าหั่นล่ะ อันใจตั้งไปทางย่านอ้อยบ่แล้ว
คันอ้อยแล้วนี่ คันสมมุติว่าได้ลำสงกรานต์ก็สิไปนำหมู่อยู่ดอกนะครับ
แม่น ไปคือเก่าหั่นล่ะ
คือตอนนี้ก็คือซ้อมๆ เบิ่งว่าเพิ่นสิเปิดวงนั่นน่ะ นะครับ คันไม่ได้เปิดวงก็ได้ไปนำหมู่อยู่ดอก ลำสงกรานต์ ภาวนาให้ได้ลำสงกรานต์ให้พ้อพี่น้องเฮานะครับ โดนๆ พ้อกันเทื่อนึงมันค่อยคิดฮอดแฮงต่อเพิ่นว่า คันไปพ้อกันดูหลายมันบ่ค่อยดี แต่อย่าลืมให้กำลังแรงใจเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ มีกำลังแรงใจแม่ลำเภากับจารย์ต่ายนะครับ พี่น้อง คลิปนี้เอาพี่น้องเฮาบอกอโลโปกข่าว ให้พี่น้องเฮาได้ฮู้จักว่าวันที่ 21 เพิ่นสิเอาบุญ <laughs> เพิ่นสิเอาบุญนะครับ โชว์ฝีมือดูแม่ เฮ็ดหยังเจ้ากิน ว่าเฮ็ดกับข้าวไทยบ่เป็นเด้ แต่ว่าหังร้อยเฮ็ดเป็นอยู่ นี่ครับ
เฮ็ดไปซั่นแล้ว แต่ว่าสิตามสูตร
เอา มีหัวเข่าติด <laughs> โอ้ย ลืมเว้าหนึ่งสู่พี่น้องเฮาฟัง ว่าแม่ลำเภาเอ็นเข่าสวง <laughs> ว่าทิ้งเขา โอ้
ทั่วอัน เกือบแม่นอันบ่คืนพี่น้อง
เกือบแม่นเอิ้น 1669
นอนจ่องงองลงกับนี่แหละเมื่อวาน
<laughs> นอนจ่องงองลงกับนี่เมื่อวานนี่ โอ้ย เป็นหยังอีกเท่าแล้วบัดนี้
อยู่ซื่อกับเอ็นเข่า
ห่วย แนวนี้บ่เคยเห็นเอ็นเข่า เข่าอันใช่กว่า
เข่าหม่องนี้มา
โอ้ย บัดมองให้เข่าบ่เข้าเนาะพญาเอ้ย ศูนย์เด้
เอ้ย
เออ
ผู้ใดเคยเป็นบ่เอ็นเข่าสวง
เออ มองให้เข้าบ่เข้านี่ พยศนี่
เอานัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องซีเรียสเด้อพี่น้อง
เป็นใกล้ฮอดมื้อม่วนมื้อซื่นเนาะ เอาผักบุ้งได้ไหมใส่นี่แม่ ผักบุ้ง
ผักบุ้งแม่เตี้ย เราไปเก็บมางามงาม
นะครับ ผมก็เพิ่งออกมาแต่ไฮ่บางหันคราวหนึ่ง ก็เลยเข้ามาบ้านนี่เขาก็น่าเด้ หัวหน้าได้ว่าอาจารย์เอ้ย อันเอิ้นพี่เอิ้นน้องเฮาแหน่เด้อว่าซั่น
จ้า
เลยถือโอกาสนี้
ข่าวบอกพี่น้องเฮาแหน่ว่าซั่น
ครับ บอกเล่า 90 กันไป วันที่ 21 ครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ ย้ำอีกเทื่อหนึ่ง 21
จ้า
กุมภาพันธ์นะครับพี่น้องมื้ออื่น
สิฮอดนี่ล่ะ
มื้อฮื้อ มื้อตึงนี่ละ
บัตรราคา 99 บาทพี่น้อง
ยังเป็นว่า 199 99 บาทเด้อพี่น้อง
99 บาท คุ้มค่า
ถืก ถืกพี่น้อง ถืกนะครับ
บ่ผิดหวัง แม่น และบ่พลาดหวัง
แม่น
เขม กมลชัยมาแท้ หลอยก็มา คุณเอม อภัสรา
หลอยก็สิหลอยมา
เจซี่ <laughs> มานำกันพี่น้อง เอาเบิ่ง ได้พ้อความม่วนความซื่น
แม่น
นำกัน
เบิ่งแต่พ่อใหญ่หลอยกับเจซี่สิปะทะคารมกัน
แต่ว่าอันหลอยมานี่สิมีซอยจุบ่นอนี่นอ
มันมีตัว ต้องมีตัว หลอย หลอย
ปกติก็หลอยไปไสนี่ ซอยจุบ่หันเด้นั่น
เออ ถามข่าวเราได้กล้าได้มุ่งไปทางเพิ่นนะครับพี่น้อง ด้วยความคิดฮอดคิดถึง ความฮักความแพงเคยอยู่นำกันนะครับ ศิลปินที่เคยร่วมงานกัน ขอบคุณนะครับ ความฮักความแพงพี่น้องเฮาอีกเทื่อนึงนะครับ อย่าลืมที่ 21 นะครับ จากใจหนึ่งรุ่งทิวา EP ที่ 6 คลิปนี้อโลโปข่าวพี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ